Top 5 CM วันนี้ผมจะนำ 5 นักเตะที่ผมคิดว่าดีที่สุดสำหรับผมเองนะครับ มาให้ทุกคนดูนะครับ จะมีใครกันบ้างนะครับผมเชิญรับชมกันได้เลยนะครับผม Let's go อันดับ 5สำหรับอันดับที่ 5 นะครับผมยกให้เป็นมิลินโควิดซาวิชนะครับผมซึ่งตัวนี้เท้า 5 นะครับ คือเท้าซ้าย 5 ขวา 5 นะครับ สูง 192 ครับหนัก 95 ตัวนี้เรียกได้ว่าสูงใหญ่นะครับ และก็พลังงาน 5 ดาว ท่า skill 4 ดาวครับ พลังงานฟิตวิ่งเต็มเกมแน่นอนครับ over 100 นะ ตัวนี้สำหรับมิลินโควิดซาวิชซึ่งตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่เก่งนะตั้งแต่ตัว over 93 เลยนะครับ ไล่มา มันก็เก่งของมันนะ แต่ข้อเสียของซาวิดก็เรียกว่าเป็นกองกลางตัวใหญ่แล้วมันเป็นใหญ่ที่มันไม่คล่องนะครับสำหรับซาวิดนะอึดอาดนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เก่งสำหรับผมนะ ผมเคยใช้มาใช้งานมาแต่สำหรับ over 100ผมก็ไม่ได้ใช้นะ เพราะว่ามีตัวที่ดีกว่า เลยได้เป็นอันดับ 5 นะครับสำหรับมิลินโควิดซาวิดครับฝีเท้า 91 การยิง 93 การส่งบอล 100 ครับ การเลี้ยงบอล 96 การตั้งรับ 92 สภาพร่างกาย 91 เรียกว่าแข่งโป๊กนะสำหรับตัวนี้มีมงทรงพลังดีดไซก้อยยิงไกล ในโหมด Manager มีพลังแฝงอันนี้ผมคิดว่าสำคัญนะ ถ้าคนเล่นโหมด Manager นะครับผม ก็ซาวิดเป็นอีกหนึ่งตัวครับที่เก่งเลยนะครับ และ work rate ก็ปานกลางสูงนะสำหรับมิลินโควิดซาวิดอันดับ 5 ตัวนี้นะครับผม ราคาเม็ดแดงก็อยู่ที่ประมาณ 320ละกันนะ ก็ไปดักเอา 320 ได้อยู่ 325 นะสำหรับเม็ดแดงณเวลานี้นะครับ ก็เรียกว่าก็ไม่ได้แรงมากนะ 300M นะ ส่วนเม็ดส้มครับก็ประมาณ 430 อ่ะ 425 ประมาณนี้นะครับผม ห่างจากเม็ดแดงอยู่100ล้านนะ ก็เป็นตัวที่ใช้งานได้ดีเลยนะครับสำหรับมิลินโควิดซาวิดตัวนี้นะ ข้อเสียก็คืออึดอาดนิดนึง อาจจะมี speed ต้นที่ช้านะครับ แต่ว่าเรื่องการยิงหรือว่าเกมรุกนี่เรียกว่าแจ่มเลยนะสำหรับมิลินโควิดซาวิดอันดับ 5 CM วันนี้นะครับผม อันดับ 4 อันดับที่ 4 นะครับผมยกให้เป็นโลธามัตเทอุสนะครับผมเคยใช้ตัว CDM ตัว over 99 นะ ซึ่งเป็นนักเตะที่เรียกว่าตัวเล็กครับ สูง 174 แล้วก็น้ำหนัก 71 ผมคิดว่ามัตเทอุสเนี่ย การจังหวะจิ้มบอลหรือว่าตัดบอลดีนะครับ แต่ว่าตัวเขาเล็กนะ มันข้อเสียคือตัวเล็กไปหน่อยนะครับผม ตัวนี้มาใน over 103 ครับ ฝีเท้า 100 ครับ การยิง 98 การส่งบอล 108 เลยนะ การเลี้ยง 99 การตั้งรับ 100 นะครับผม และก็สภาพร่างกาย 89 พลังงาน 5 ดาว แล้วก็ท่า skill 4 ดาว lane change ได้ครับ มียิงไกล มีปอดเหล็ก ซึ่งตัว over 99 รู้สึกว่าจะมีเน้น tackle ด้วย ซึ่งเขาเอาออกไปนะครับ น่าจะเป็น ปอดเหล็กหรือว่าฟรีคิกทรงพลังเข้ามาแทน อันนี้ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ แต่รู้สึกว่าจะมีเน้น tackle นะ ตัว CDM นะ 99 สำหรับตัว over 103 ตัวนี้ผมคิดว่าเก่งเลยนะครับผม แต่ตัวเล็กถ้าใครไม่ชอบนักเตะกองกลางตัวเล็กก็ไปใช้ตัวอื่นนะครับ <laughs> ตัวนี้มันเป็นตัวเล็กนะ แต่ว่า work rate ก็สูงๆครับสำหรับมาทิอุสเพราะว่าเขามีพลังงานที่เยอะอยู่แล้วนะครับ 5 ดาวเลยนะ ก็วิ่งไม่หมดแน่นอนครับ วิ่งได้เต็มเกมนะสำหรับตัวนี้มัตเทอุสข้อเสียตัวเล็ก แล้วก็ข้อดีคือจิ้มบอลเก่งนะสำหรับมัตเทอุสครับ เกมลุกเกมรับดีตัวนี้นะครับผม เท้าก็ 4-5 นะสำหรับกองกลางตัวนี้นะครับผม แต่ราคาเม็ดแดงของแมทเทอุส over 103 ก็จะแรงหน่อยนะครับ แตะหลัก 1,000 ล้านนะครับ 1,400 ล้าน ซึ่งตลาดแดงอยู่นะครับผมสำหรับเม็ดแดงนะ ผมก็เอามาแนะนำไม่ใช่แนะนำก็เอามาจัดอันดับ top 5สำหรับผมนะ ก็เรียกว่าเป็นนักเตะที่ดีครับสำหรับเม็ดส้มก็1,700นะ1,650ไปประมาณ1,650นะก็มันเป็นนักเตะใหม่ด้วยนักเตะที่ over ขึ้น102 103ก็จะหลัก 700-800 หลักพันหมดแล้วนะครับ ก็เป็นอันดับ 4 ที่ดีที่สุดสำหรับผมนะครับสำหรับโลธามัตเทอุสนะครับผมอันดับ 3สำหรับอันดับ 3 นะครับ หลายๆ คนอาจจะให้เขาเป็นโน 1แต่สำหรับผมคิดว่าอันดับ 3 ก็โอเคอยู่ เพราะว่ามีตัวที่เก่งกว่าอยู่นะครับ แต่สำหรับวีเอล่าตัวนี้ครบเครื่องครับสำหรับวีเอล่าตัวนี้ over 100 101สำหรับพวกสตรีมเมอร์คนอื่นๆ เขาให้เป็นโน 1แน่นอนนะครับ แต่ผมคิดว่าเบอร์ 3 แล้วกันอันดับ 3สำหรับผมแล้วกันฝีเท้า 99 ครับการยิง 90 การส่งบอล 100 การเลี้ยงบอล 99 การตั้งรับ 99 สภาพร่างกาย 99 คือแม่งโน 1อ่ะแต่ผมให้เป็นอันดับ 3สำหรับผมนะพลังงาน 5 ดาวครับ ตัวนี้แล้วก็ท่า skill 3 ดาวนะ ถ้าเป็นตัว over 99 ก็จะเป็นท่า skill 3 ดาวเหมือนกัน แต่ skill ติดตัวจะเป็น lane change นะครับสำหรับ over 99 นะ ถ้าใครไม่มีงบก็ไปใช้ตัว over 99 ก็พอสำหรับวีล่าตัวนี้เก่งจัดนะ มีหม่งทรงพลังด้วยนะครับผมนี่อันนี้ยืนเป็น CDM ได้ด้วยตำแหน่งรองของวิเอล่านะครับผมส่วน Work Rate ก็จะเป็นปานกลางสูงนะครับ ก็เรียกว่าเกมรับดีนะครับวีเอล่าตัวนี้ตัวใหญ่ครับ เกมรับดีเกมรุกก็ใช้ได้นะ และดู stat ค่าพลังก็เรียกได้ว่า over แน่นอน ใช้งานได้ยาวๆนะครับผมสตรีมเมอร์หลายๆคนก็ใช้งานตัวนี้นะครับ เก่งจริงครับ แต่ผมให้เป็นอันดับ 3 ก็พอนะสำหรับวีเอล่าราคาเม็ดแดงสำหรับวีเอล่าครับ ก็อยู่ที่ 770 770 กลางๆแล้วกัน 770 ตัวนี้ใครมีงบก็ไปจัดเป็น over 101 ตัวนี้มาใช้ครับ แต่ถ้าใครไม่มีงบก็ไปจัดเป็นตัว over 99 นะ ตัวนั้นจะ lane change ได้นะครับสำหรับ วีเอล่านะครับผม ส่วนเม็ดส้มครับก็ 150 ล้านนะครับผมก็เรียกว่าแพงอยู่นะแต่มันเป็น top 5สำหรับผมไงผมคิดว่าสำหรับผมอะวีเอล่าอันดับ 3 ก็พอนะครับผมวีเอล่านะครับอันดับที่ 2 แน่นอนล่ะครับอันดับที่ 2 ในใจผมมาตลอดตั้งแต่เล่นเกมนี้มาเลยนะครับสำหรับยาย่าตูเล่นะครับผมโอ้โหตัวนี้เรียกว่าเก่งครบเครื่องความเร็วอาจจะไม่เท่าวีเอล่าความสูงอาจจะไม่เท่าแต่ตัวนี้ผม บอกเลยว่าเก่งทั้ง Head to Head Manager เลยนะครับเพราะว่ายิงไกลโคตรดีโคตรแบกนะสำหรับ Manager ของผมที่ผมเล่นตัวเป็นยาย่าตูเล่ตัวHall of Legend นะครับตัวนั้นใครไม่มีงบซื้อตัวนี้ก็ไปลองเล่นตัวเป็นHall of Legend ดูก่อนก็ได้นะเพราะว่าตัวนี้เก่งจริงครับพลังงาน 5 ดาวนะครับผมท่า skill 4 ดาวเท้า 4-5 นะครับผมฝีเท้า 95 การยิง 99 การส่งบอล 104 การเลี้ยงบอล 101 การตั้งรับ 97 สภาพร่างกาย 90 สำหรับยาย่าตูเล่ตัวนี้หรือว่าตัวก่อนๆพลังงานเอ้ยไม่ใช่พลังแฝงเขาก็จะประมาณนี้เลยนะครับเหมือนจะไม่มีเอาอะไรออกนะครับสำหรับยายาตูเล่ซึ่งกองกลางที่มีพลังแฝงพวกนี้ผมคิดว่าครบเครื่องเลยนะยายาตูเล่นะครบเครื่องจริงครับเก่งจริงครับสำหรับยายาตูเล่ถ้าไม่มีงบไปเอาตัว Hall of Legend นะแต่ work rate ตรงนี้จะเป็นปานกลางปานกลาง Hall of Legend จะเป็นสูงสูงมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ Hall of Legend ตัว Hall of Legend จะเป็นสูงสูงนะสำหรับ work rate ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมสำหรับยาย่าตูเล่เม็ดแดงนะครับก็เรียกได้ว่าแตะ 1,000 ล้านกันไปเลยทีเดียวเชียวเพราะว่าเป็นตัวนักเตะที่ over เกิน 102 ขึ้นมานะครับนี่ราคาก็จะแรงหน่อยนะ 1,130 นะครับสำหรับยาย่าตูเล่เม็ดแดงตัวนี้สำหรับเม็ดส้มก็ 1,290 ล้านนะครับสำหรับยาย่าตูเล่เรียกว่าแพงหูฉีกนะพวกตัวใหม่ๆมา over 102 103 มานี่คือเรียกว่าพันล้านแตะแน่นอนนะครับผมเอามาก็พันล้านไป 2-3 ตัวแล้วมั้งเนี่ย สำหรับอันดับ 2 CM ที่ดีที่สุดเกม FC Mobile สำหรับผมนะครับก็เป็นยาย่าตูเล่ตัวนี้เลยนะครับผมอันดับที่ 1 แน่นอนครับจะมีใครสู้เขาได้ล่ะครับสำหรับรุดกุลิตนะครับโอ้โหโนหนึ่งในใจผมเลยนะครับสำหรับไอหัวฟูรุดกุลิตตัวนี้นะเป็นไอคอนของเชลซีด้วยนะครับก็ต้องโนหนึ่งอยู่แล้วล่ะครับผมเดี๋ยวรอกิจบนลงดอนะครับมาแน่นะผมคิดว่ารุดกุลิต over 105นี่ over 99 stat ค่าพลังยังขนาดนี้ over 105มาจะขนาดไหนนะครับสำหรับรุดกุลิตตัวนี้ครับเท้านี่เรียกได้ว่าซ้าย 5 ขวา 5 นะครับฝีเท้า 98 ครับการยิง 95 ส่งบอล 100 การเลี้ยง 95 การตั้งรับ 89 สภาพร่างกาย 89 กองกลางที่ผมเอามาวันนี้บอกได้เลยว่าพลังงาน 5 ดาวทุกตัวนะครับ วิ่งทั้งเกมทุกตัวเพราะว่ากองกลางเราต้องใช้พลังงานเยอะนะครับผมก็แนะนำเป็นพวกตัว 5 ดาวแล้วกัน แล้วก็ท่า skill ก็เป็น 4 ดาวนะครับ พลังแฝงเรียกว่าครบเครื่องครับ มีเลี้ยงเร็วด้วยนะสำหรับรุดกุลิตมีหม่งทรงพลัง playmaker นะครับผม work rate ของรุดกุลิตตัวนี้จะเป็นสูงปานกลางนะครับ ใครไม่ชอบ work rate ตัวนี้ก็ไปเป็นตัว 9 97 TY รุดกุลิต 97 TY ตัวนี้จะเป็น work rate สูงสูงนะครับ ใช่เปล่าจำไม่ได้เหมือนกัน แต่เรียกได้ว่าเก่งมากนะครับสำหรับรุดกุลิตนี่ over 99 ค่าพลังยังขนาดนี้ 105 มา ค่าพลังจะขนาดไหน ราคาก็จะขนาดไหนเหมือนกัน <laughs> สำหรับรุดกุลิตครับ อันดับ 1 CM ของผมวันนี้นะครับผม ส่วนราคาเม็ดแดงของรุดกุลิตตอนนี้ก็อยู่ที่ 430 อ่ะกลางๆแล้วกัน 430 ไป ใครดักได้ก็ 430M นะครับสำหรับเม็ดแดงสำหรับเม็ดส้มของรุดกุลิตจัดไปที่ 540 แล้วกันนะครับผม น่าจะดักได้อยู่นะ 540 ก็น่าจะมีคนขายนะรุดกุลิตเป็นนักเตะ over 99 ที่เรียกว่าเก่งมากๆนะ จากอันดับที่ผมจัดมา 4 ตัวก่อนหน้านี้นะครับ เป็นตัวที่ over น้อยที่สุดที่ผมเอามาในการจัดอันดับนะ แต่ผมไม่ได้ดูที่ over ครับ ผมดูที่ว่าไอ้พวก4ตัวก่อนหน้านี้มันมี over 100 มาอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวกุลิตถ้า over 100มา 105 มา มันจะขนาดไหนนะครับ ก็เรียกได้ว่าเก่งครับ เป็นโนหนึ่งในใจผมสำหรับลุสกุลิตตำนานเชลซีนะครับผม เอาละครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ CM ที่ดีที่สุดสำหรับผมนะ เป็น top 5 ที่ผมจัดอันดับมาสำหรับผมที่ผมเจอเลยนะ ที่ผมเล่นที่ผมเจอเลยนะ ผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ top 5 CM ก็ห่างหายจาก top 5 ไปประมาณเป็นเดือน 2 เดือนเลยมั้งประมาณเดือนหนึ่งมั้งสำหรับการจัดอันดับ top 5 ของเรานะครับ วันนี้ก็มาในตำแหน่ง CM นะ ก็ชอบตัวไหนไม่ชอบตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ ซึ่งมันมีหลาย ๆ ตัวนะครับที่เรียกได้ว่าเก่งๆนะ แต่ผมคิดว่า 5 ตัวนี้คือแบบ the best นะครับผมคือเก่งมากๆนะสำหรับผมนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับคลิปนี้และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ กดติดตามกันเยอะๆนะ ตอนนี้ก็สมัครสมาชิกกันก็ได้นะครับ เพราะว่าช่องเราเปิดสมัครสมาชิกแล้วนะครับผมผู้ติดตามท่านใดที่เป็นสุลต่านนะครับ ก็กดสมาชิกได้เลยนะครับ มีตาสัญลักษณ์เท่ๆขึ้นให้ด้านหลังชื่อของท่านแน่นอนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกัน